ผมจะบอกว่ากกตผม สงสารน้องๆเขานะ น้องๆเขาไม่รู้เรื่องนะแต่พวกคุณทำให้องค์กรเน่าเหม็นเอง ฮะ โอเคโอเค ก็เก็บกดมาขนาดเนี้ย
อ่ะอะไร
ทุกอย่างมันถึงที่สุดหมดอ่ะมันถึงได้ได้มา
ที่ถึงที่สุดนี่คืออะไรทำให้ลุงถึงที่สุดเรื่อง
อ้าวถึงที่สุดแล้วไปเหมือนกับไปเตือนแล้วก็ ยิ่งเละกว่าเก่าอีก
อ่า
ใช่ไหม ทุกอย่างมันก็มีถึง
เรื่องที่
เรื่อง
ที่สุด
กกตชงเรื่องให้ให้
สุดท้ายอ่ะเออ
ยิ่งแล้วยิ่งนี่ยิ่งนี่นี่ยิ่งคุกขึ้นมาให้ทำให้คุกคุกขุ่นขึ้นมาอีก
รวมไปถึงศาลด้วยใช่ไหมฮะ
ก็รวมไปถึงศาลด้วย แล้วแต่ก่อนนี้ทำไมไม่ถึง ใช่ไหมเพราะเป็นองค์กรที่ ให้ความยุติธรรมจุดนี้โดยตรง
อืม
ถ้ามีการเลือกตั้งมันก็ อยู่กับกกตอยู่แล้ว
นอกจากกกตแล้วตั้งใจจะไปที่ไหนอีกไหม
ก็ผมมาศาลออกเดี๋ยวกกตก็มาศาล
ค่ะ
แต่ไม่ได้ปาที่ศาล
เพราะ
เพราะว่าใส่กางเกงขาสั้น <laughs> ศาลไม่เข้า
อ๋อ
ก็เลยได้แต่ฝากไว้ และที่นี่ปลาร้านี่เป็น ของเหม็นนะแต่องค์กรอย่าให้เหม็นเหมือนปลาร้า ก็ถือโอกาสฝาก นะ เอาปลาร้ามาฝากศาล
มีอะไรจะฝากถึงพรรคร่วมรัฐบาลทั้งแปดพรรคนะครับ
เฮ้ย กอดคอกันไว้นะ กอดคอกันไว้นะสามร้อยสิบสองเสียง
ค่ะ
ทน อีกเก้าเดือน ทนมาแปดเก้าปียังทนได้ แค่เก้าเดือนนี่คุณ ทนไม่ได้เหรอแค่ปิดสวิตช์สวไม่ให้มันได้ได้ผุดได้เกิด
หมายถึงว่าให้สวชุดนี้หมดวาระไป
เอามันไปเผาเลย